ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ คิดดีมีสุข Channel วันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราว ของสิ่งของมงคล ที่ช่วยเรียกทรัพย์ เรียกเงินทอง โชคลาภ ให้ไหลเข้าบ้าน ด้วยภาพมงคลเรียกทรัพย์ มาเล่าให้ท่านได้รับฟังกันค่ะ แต่เนื่องจากเรื่องราวต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ ว่าการตกแต่งบ้านให้ดูสวยงามนั้น นอกจากจะทำให้บ้านของคุณน่าอยู่อาศัยแล้ว การตกแต่งบ้านให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ก็ยังเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมดวงบ้านของคุณในเรื่องต่างๆ ทั้งในเรื่องของเงินเงินทองทองที่จะนำพาโชคลาภและความโชคดีมาให้เรา อีกทั้งยังช่วยเสริมดวงในด้านการงานได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ และวันนี้ทางเราก็มีตัวอย่างเก้าภาพมงคล มาเล่าให้ท่านได้รับฟัง เพื่อให้เป็นไอเดียสำหรับการนำมาตกแต่งภายในบ้าน เพื่อเสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้านของท่าน และเพื่อทำให้ผู้อยู่อาศัย รวยๆ และเฮงๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ส่วนจะมีภาพอะไรบ้างนั้น เราไปรับชม รับฟังพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง ภาพน้ำตก คุณผู้ฟังคะ น้ำตกถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกโชคลาภและเงินทอง เข้าสู่ตัวบ้านของผู้อยู่อาศัย เราเชื่อกันว่า น้ำตกเป็นสถานที่ที่ใช้ในการไหลเวียนพลังงาน ซึ่งลักษณะของภาพน้ำตกที่ดีนั้น จะต้องเป็นภาพที่มีแอ่งน้ำรองรับ และมีทิกเล็กๆ สำหรับบ้านไหนที่เปิดเป็นร้านค้า แนะนำให้ติดภาพวาดที่เป็นรูปแม่น้ำ น้ำตก ทะเล หรือลำธาร ไว้ที่หลังเคาน์เตอร์ หรือโต๊ะเก็บเงิน เพื่อให้สายน้ำช่วยเรียกโชคลาภและเงินทอง เข้าสู่ตัวร้านของเจ้าของนั่นเองค่ะ ส่วนข้อควรระวังในการติดตั้ง โดยไม่ให้สายน้ำในภาพไหลออกนอกบ้าน หรือร้านค้า ซึ่งในภาพควรให้ด้านปลายของน้ำมีแอ่งน้ำรองรับ และต้องไม่เอ่อท่วมออกมา สอง ภาพปลาคาร์ฟ ลักษณะนิสัยเด่นๆของปลาคาร์ฟ ก็คือเป็นสัตว์ที่ชอบว่ายน้ำทวนกระแส ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับความอดทน มุมานะ ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่ออุปสรรค เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของผลกำไรในการทำธุรกิจ และเป็นการไหลเวียนของลูกค้าให้เข้ามายังธุรกิจของท่านอย่างไม่ขาดสายค่ะ อีกทั้งยังนำพาความสำเร็จเข้ามาให้แก่ร้านค้าของเราอีกด้วย ซึ่งในภาพจะต้องมีจำนวนปลาที่เป็นเลขมงคล ได้แก่เลขเจ็ด เลขแปด และเลขเก้า ซึ่งตามความเชื่อของญี่ปุ่น เลขมงคลคือเลขเจ็ด ตามความเชื่อของจีน เลขมงคลคือเลขแปด และตามความเชื่อของไทย เลขมงคลก็คือเลขเก้านั่นเองค่ะ และตำแหน่งในการติดตั้ง ให้ติดตั้งที่ฝาผนัง ทางด้านทิศตะวันออกของบ้าน หรือร้านค้า หรือด้านขวามือของโต๊ะเก็บเงิน ห้ามติดภาพปลาคาร์ฟอยู่เหนือเตียงนอน เพราะปลาเป็นสัตว์ที่ไม่อยู่นิ่ง ซึ่งจะส่งผลให้การเงินรั่วไหลออกจากบ้าน ไม่สามารถควบคุมได้ และทำให้มีรายจ่ายเกิดขึ้นมากมายอีกด้วยค่ะ สาม ภาพต้นไผ่ ต้นไผ่เป็นต้นไม้ที่มีความคงทน มีใบสีเขียวตลอดทั้งปี ถึงแม้ว่าจะเข้าสู่ฤดูใดๆก็ตาม ต้นไผ่ก็จะไม่แห้งตาย และเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นตรง เมื่อมีสายลมพัดผ่าน ต้นไผ่ก็จะเอนตัว พลิ้วไหวไปตามสายลม จึงมีความเชื่อกันว่า ต้นไผ่แสดงถึงความเจริญ ก้าวหน้า รุ่งเรือง อย่างไม่หยุดยั้ง อีกทั้งยังแสดงถึงความซื่อสัตย์ ไม่คดโกงอีกด้วยค่ะ ส่วนการติดตั้ง ควรติดตั้งทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และข้อควรระวัง ห้ามใช้ภาพต้นไผ่ที่มีลำต้นแตกหักเด็ดขาดนะคะ สี่ ภาพเรือสำเภา คุณผู้ฟังคะ เรือสำเภาคือพาหนะที่ใช้ในการขนส่งสินค้า ทำการติดต่อค้าขายในต่างแดน ซึ่งในสมัยอดีตที่ผ่านมา จึงเชื่อว่าเรือสำเภาเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง และจะทำให้การทำธุรกิจต่างๆ รวมไปถึงการทำมาค้าขาย มีความราบรื่น ไร้ซึ่งอุปสรรค อีกทั้งยังเสริมให้มีเงินทองที่มั่งคั่ง และได้ผลกำไรงามอีกด้วย ส่วนการติดตั้ง นิยมติดตั้งทางทิศตะวันออก หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อช่วยเสริมพลังงานฮวงจุ้ย แต่ห้ามหันภาพหัวเรือ ออกนอกบ้าน โดยเด็ดขาดค่ะ ห้า ภาพนกยูง นกยูงเป็นสัตว์ที่มีความสวยงามมาก ซึ่งจากลวดลายของหางนกยูง ที่มีลักษณะเหมือนดวงตา จึงเชื่อกันว่า นกยูงเป็นสัตว์ที่มี หนึ่งพัน ดวงตา ที่จะช่วยจับตามองสิ่งต่างๆ ตลอดจนช่วยปัดเป่าความโชคร้าย ให้ออกไปจากบ้าน และผู้อยู่อาศัย ตามความเชื่อแล้ว นกยูงจะช่วยป้องกันคนทรยศ หักหลัง และป้องกันความไม่ซื่อสัตย์จากหุ้นส่วนทางธุรกิจ บริวาร และลูกน้อง ได้เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งยังช่วยเสริมในความเจริญทางด้านการเงินอีกด้วย ส่วนการติดตั้ง ให้ติดตั้ง บริเวณโถงทางเดินเข้าบ้าน แต่หากใครต้องการเสริมดวงในเรื่องของความรัก ก็ขอแนะนำว่าให้ใช้ภาพนกยูงคู่ หรือนกยูงรำแพน แต่ระวัง อย่าให้ภาพสกปรก หรือเก่า ควรหมั่นเช็ด ทำความสะอาด เพราะจะทำให้เกิดความอัปมงคลขึ้นได้ หก ภาพม้าแปดตัว คุณผู้ฟังคะ ม้าเป็นสัตว์ที่มีความคล่องแคล่ว ว่องไว ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ มีพลังงานมาก ซึ่งจะนำพาความสำเร็จทางธุรกิจ และการค้า การได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นอย่างรวดเร็ว มาสู่เจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัยในบ้าน ซึ่งจำนวนม้าในภาพนั้นจะต้องมีแปดตัว เพราะแสดงถึงความสำเร็จที่ได้มาจากทุกทิศทาง และม้าทั้งแปดตัวในภาพ ควรมีท่วงท่าที่กำลังวิ่ง หรือก้าวกระโดดอยู่ ซึ่งหากม้าทั้งแปดตัว อยู่ในท่าที่ไม่เหมือนกัน ก็จะยิ่งช่วยเสริมให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ควรติดตั้งภาพม้า วิ่งเข้าบ้าน หรือบริษัท เพื่อเรียกโชคลาภและเงินทองให้ไหลเข้ามา ไม่ควรติดตั้งภาพม้า ให้วิ่งออกนอกบ้าน หรือบริษัท เพราะจะหมายถึงเงินทองรั่วไหลออกไป เจ็ด ภาพช้าง เนื่องจากช้างเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความมีเมตตา และใจดี ไม่เบียดเบียนใคร ซึ่งลักษณะตัวช้างที่มีความสูงใหญ่ ตามหลักฮวงจุ้ย ก็เปรียบเสมือนภูเขาที่สูงใหญ่ มีความหมายว่า ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ และความกระตือรือร้น ให้แก่เจ้าของบ้าน และผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้าน ตำแหน่งการติดตั้งภาพช้าง ทิศเหนือ กระตุ้นโชคลาภ ทิศตะวันออก เสริมความมั่นคงในหน้าที่การงาน ทิศใต้ กระตุ้นความกระตือรือร้นในการทำงาน ทิศตะวันตก เสริมเรื่องเงินทอง ส่วนข้อควรระวัง ต้องหารูปช้างที่หันข้าง และไม่ควรหันออกนอกบ้าน แปด ภาพมังกร มังกร เป็นสัตว์เทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสัตว์มงคล ตามความเชื่อของชาวจีนมาอย่างยาวนาน ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ คุณงามความดี ความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภ บารมี ความแข็งแกร่ง ตั้งใจ และอดทน ยิ่งหากเป็นภาพมังกรเหยียบเมฆ จะหมายถึงอำนาจ วาสนา และการเป็นผู้นำ ตำแหน่งการติดตั้ง ให้ติดตั้งทิศตะวันออกของบ้าน หรือบริษัท และให้หันหัวมังกร เข้าด้านในบ้าน หรือบริษัท ห้ามติดตั้งไว้ในห้องนอนเด็ดขาดค่ะ เก้า ภาพตะกร้าผลไม้ เชื่อกันว่า ผลไม้ เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เช่นเช่นเดียวกันกับช้าง และควรหาภาพที่มีผลไม้จำนวน ห้า ชนิด เพื่อช่วยส่งเสริมในด้านต่างๆค่ะ เช่น แอปเปิล หมายถึงความสันติสุข กล้วย หมายถึงการกวักเรียกโชคลาภเข้ามา หรือการมีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง องุ่น หมายถึงความเพิ่มพูนขึ้นของเงินทอง สาลี่ หมายถึงเงินทอง โชคลาภ และความร่ำรวย ส้มสีทอง หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง และความเป็นสิริมงคล แต่ก็มีข้อควรหลีกเลี่ยง คือภาพผลไม้ที่แห้งเฉาค่ะ ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ ขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการตกแต่งบ้าน เพื่อเสริมดวงในด้านต่างๆ เพื่อความปัง เสริมดวงของบ้าน และช่วยเรียกโชคลาภ ก็อย่ารอช้านะคะ รีบหามาประดับบ้านกันเลยค่ะ และขอฝากคุณผู้ฟัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ทางเราก็ขอให้คุณผู้ฟัง ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง เงินไหลนอง ทองไหลมา เฮงเฮงปังปังกันทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ